สวัสดีค่ะทุกคน <coughs> มืดหน่อยนะคะ วันนี้อากาศ 8 องศา หนาวมาก ถ้ามันไม่มีลมมันจะไม่หนาวนะคะ แต่อันนี้เผอิญว่ามีลม ลมแรง มันแบบหนาวแบบเยือกๆหน้าหนาวนี่เป็นอะไรที่แบบว่า น่าเบื่อ เป็นอากาศที่น่าเบื่อเนาะ มองไม่เห็นหน้าเนาะ มืด คือวันนี้ขับรถพาลูกมาเรียนดนตรีค่ะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ นี่คือตึกเรียนดนตรีของลูกสาว ที่นี่เป็นโรงเรียนมัธยมนะคะ แล้วก็เดินถัดไปไม่ถึง2 นาทีฝั่งทางนู้นนะคะ จะเป็นโรงเรียน อันนี้เป็นมัธยมต้น ส่วนตรงนู้นเป็นมัธยมปลาย ของเมืองที่อุ้มอยู่ ตึกเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนตรงนู้นเห็นไหมคะ เหลืองๆตรงนู้น จะเป็นเขาเรียกอะไรอะคะ การงานพื้นฐานอาชีพเขาจะมีทั้งเรียนทำอาหาร เรียนตัดเย็บเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้ เด็กๆที่นี่จะได้เรียนตั้งแต่อยู่ประถมแล้วนะคะ ทุกโรงเรียนจะมีแบบนี้ให้ ส่วนตึกตรงนี้เห็นไหมคะ ตึกอันนี้จะเป็นตึกสำหรับเขาเรียก fritids fritids ที่นี่ก็คือเวลาเด็กว่างๆ เด็กสามารถขึ้นไปตรงนี้ได้ค่ะ ตึกในตรงนี้ได้นะคะ ส่วนชั้นล่างจะเป็นห้องครัวให้ทำอาหารได้ด้วย ข้างบนก็จะเป็นเหมือนกัน ข้างบนก็จะเป็นห้องสันทนาการ จะมีทั้ง พอดีต้องหันมาทางนี้พอดีว่า สงสัยครูเขาจะกลับบ้านเขาเดินออกมาจากตึก <laughs> ก็เลยต้องหันมาทางนี้ เพราะว่าอุ้มใช้แฟลชนะคะ เนี่ยค่ะ ตึกตรงนู้นนะคะ จะเป็นตึกสันทนาการเขาเรียกบ้านเราเรียกสันทนาการเนาะ สามารถที่จะแบบว่า เขาจะมีห้องให้เลยค่ะ เล่น ข้างบนจะมีอุปกรณ์การเล่น เล่นเบส จะมีสนุกเกอร์ มีคาเฟ่เล็กๆข้างบนให้ ที่นี่เขาจะเน้นเกี่ยวกับ คือให้เด็กเขาจะสอนเด็กให้ คือให้เด็กนักเรียนที่นี่เรียนอย่างมีความสุขอะค่ะ จะไม่เน้นวิชาการมากเกินไปจนทำให้เด็กเบื่อ ส่วนตึกตรงนู้นเห็นไหมคะ ตรงนู้นทางขวามือเล็กๆ เนี่ยค่ะ ตึกนี้ เป็นตึก สำหรับช่างไม้ค่ะ สามารถเขาจะสอนให้เด็ก เป็นช่างไม้ได้ สามารถ คือเขาจะสอนทุกอย่างสิ่งวิชาเรียนที่เขาสอนอ่ะ เขาจะสอนให้เด็กออกมาใช้ได้จริงอะค่ะ ให้เขาช่วยเหลือตัวเอง ส่วนอันนี้ ข้างบน จะเป็นตึกนี้นะคะ ข้างบน จะเป็น สอนตัดเย็บ นะคะ ส่วนตรงกลางๆส่วนตรงกลางตึกตรงกลางตรงนู้นนะคะ จะเป็น ห้องครัวใหญ่เลยค่ะ เหมือนร้านอาหารเหมือนภัตตาคารเลย แต่ก็มีห้องกินข้าวให้ ก็คือให้เด็กเรียน ให้เด็กเลือกเรียนได้ด้วย เรียนเป็นกุ๊กอะเป็นพ่อครัวแม่ครัวได้ ที่เนี่ย ตึกสันทนาการเขาก็จะมีทุกอย่างให้เด็กไว้พักผ่อนเวลาเด็ก ช่วงที่เด็กเขาเรียกอะไรคะช่วงพักของเด็กอะค่ะ พักเที่ยงอะไรเงี้ย กินข้าวเสร็จแล้วก็เขาก็สามารถขึ้นมาตรงตึกนี้ แต่พาทัวร์ตอนมืดหน่อยนะคะ <laughs> มืดตื้อเลย เนี่ยค่ะ ตึกใหญ่ มีทั้งหมด3ชั้น อากาศเย็น มือเย็น ลืมเอาถุงมือมาค่ะ มือโคตรเย็นเลย สวัสดีทุกๆคนนะคะ ช่วงรอลูกค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงแตร เนี่ยค่ะ อันนี้คือหน้าโรงเรียนนะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู เนี่ยค่ะ หน้าโรงเรียน นี่คือโรงเรียน มัธยม มัธยมต้น มัธยมปลายจะอยู่ตรงนู้นเห็นไหมคะ มัธยมปลาย อยู่ตรงนู้น อันนี้มัธยมต้น เขาจะมีโรงเรียนสอนดนตรี เนี่ยค่ะ ตึกนี้ข้างล่าง ตรงนี้ค่ะ เป็นโรงเรียนสอนดนตรี พ่อแม่อยากให้ลูกมาเรียนดนตรีหลังเลิกเรียนก็ต้อง จ่ายตังค์เรียนพิเศษประมาณนั้น พอดีลูกสาวมาเรียนไวโอลินค่ะ เข้าไปนั่งรอข้างในก็ได้นะคะ แต่อุ้มขี้เกียจเข้าไปรอข้างใน ก็เลยรอตรงนี้ อุ้ยพระจันทร์สวยเด่น เห็นพระจันทร์ไหมคะท่านผู้ชม แต่เขาอุ้มไม่รู้มาโอ้ย นางก็จะเคลื่อนย้าย อากาศไม่ดีค่ะ จะมืดตึ๊ดตือ โอ้ยนางหายไปแล้ว พระจันทร์หายไปแล้ว โดนเมฆบัง ถ่ายจากมือถือนะคะ มันก็จะไม่ค่อยสวยเนาะ หายไปแล้ว โดนเมฆบังไปแล้ว เคยส่งให้เพื่อนพี่บ้านดูเขาบอกว่าตึกนี้เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลย <laughs> นี่คือโรงเรียนมัธยม โอ้ย เนาะ ยังไงก็ ฝากทุกๆคนติดตามด้วยนะคะสำหรับช่องใหม่ เคยท้อไปแล้วหนึ่งรอบค่ะ รู้สึกว่าเขาจะอยู่ พี่ยูเขาจะเคร่งครัดมากเกินไป ก็เลยเกิดอาการท้อ ก็กลับมาอีกรอบ ท้อแล้วก็กลับมาอีก พอดีได้เจอกลุ่มเพื่อน ที่น่ารักเขาช่วยแนะนำน่ารักที่สุดเลยค่ะ ทำให้ ฮึดกลับมาได้อีกหนึ่งรอบ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ขอบคุณมากค่ะ